สวัสดีครับ ช่อง โชคดีพัน Channel นะครับ ช่องโชคดีพันไอ Channel ก็ขอสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับกับช่องโชคดี Channel นะครับ เอามาเบิ่งกันเลยครับ ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำในการ ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนการ พนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ <coughs> ก็อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับทุกท่าน เข้ามาแล้วก็อย่าลืม รับชมนะครับอ่ามาเบิ่งกันเลยครับ ทางช่องโชคดี Channel นะครับมื้อนี้ก็เป็นอาจารย์ของอาจารย์ท่านแรกนะครับ แรกอาจารย์บ้านดุงนะครับ เพิ่นให้วิ่งบนล่างเจ็ดกับแปด สองตัวบนล่างเพิ่นให้หาเจ็ด เจ็ดเจ็ดแปดเก้าแปดแปดอ่าแคปหน้าจอครับเลขอาจารย์บ้านดุง เลขอาจารย์บ้านดุงเพิ่นให้เจ็ด กับแปดนะครับวิ่ง สองตัวบนล่างก็สิมีหาเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเก้าแปดแปดนะครับอ่าไปกันต่อครับ เลขทำเงินนะครับ ต่อไปเลขทำเงินนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรทำเงินนะครับ วิ่งบนล่างเจ็ดกับหกนะครับ วิ่งบนล่างเจ็ดกับหก สองตัวบนล่างเพิ่นให้เจ็ดสองแปดสองเก้าสอง เจ็ดสามแปดสามเก้าสามเจ็ดสี่แปดสี่เก้าสี่นี่นะครับ หลักเพิ่นก็สิมีสองสามสี่ อ่าแคปหน้าจอครับ ไปกันต่อนะครับเนาะ เลขอาจารย์เมืองใหม่นะครับ เลขอาจารย์เมืองใหม่เพื่อก็ให้วิ่งบนล่างนะครับ วิ่งบนล่างศูนย์กับห้า นี่ครับ ศูนย์กับห้า บนล่างนะครับอ่าแคปหน้าจอครับ งวดที่แล้วก็ถือว่าเขานะครับงวดนี้เพิ่นให้ศูนย์กับห้า ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับ ไปกันต่อครับ เลขดับหลักสิบบนนะครับ เลขดับหลักสิบบน กสิมีศูนย์มีสามมีห้าเฉพาะหลักสิบนะครับข้างบน สิบมีศูนย์มีสามมีหก อ่าดับแคปหน้าจอได้ครับ ผู้ใดมีอันใดดีๆก็เอาไปตัดออกได้นะครับ ไปกันต่อครับ นี่ เลขอาจารย์อุบลนะครับ เลขอาจารย์อุบลเพื่อกสิมีวิ่งบนห้าเจ็ดเก้า สองตัวบนมีห้าหนึ่งห้าเก้าเจ็ดห้าเจ็ดเก้าเก้าสองเก้าห้า อ่ะแคปหน้าจอครับ ไปกันต่อครับ เลขดับ เลขดับนะครับเลขดับบน งวดนี้พระเขามางวดที่เจ็ดแล้วนะครับนี่ เอาอยู่งวดที่เจ็ด งวดที่เจ็ดนะครับเลขดับบน มีศูนย์ศูนย์ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์ห้าสองศูนย์ สองสองสองสามสองห้าสามศูนย์สามสอง สามสามสามห้าห้าศูนย์ห้าสองห้าสาม ห้าห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งเจ็ด สองหนึ่งสองเจ็ดสามหนึ่งสามเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดเจ็ด อ่า <coughs> นี่ครับดับบน ตามนี้เลยนะครับเป็นงวดที่เจ็ดแล้วที่เขาเพิ่นว่า อ่าแคปหน้าจอไว้ครับผู้ใดมีตัวเลขดีๆก็เอาไปตัดเบิ่ง <coughs> เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง เลขอาจารย์ต้อยนะครับ เลขอาจารย์ต้อยนะครับเพิ่นให้วิ่งบนล่างสามกับห้านะครับ เลขอาจารย์ต้อยวิ่งบนล่างสามกับห้านะครับอ่าแคปหน้าจอครับ <coughs> อันนี้เพิ่นก็เข้ามาเกือบทุกงวดนะครับเลขอาจารย์ต้อยนี่ แคปหน้าจอไว้ครับ สามกับห้าบนล่างนะครับ บ่มีกำหนดนะครับว่าบนหรือล่าง ไปกันต่อครับ เลขอาจารย์เดี่ยวนะครับ เลขอาจารย์เดียว เลขอาจารย์เดียวเป็นในสามตัวบนเจ็ดศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์เก้า เจ็ดแปดห้า เจ็ดแปดเก้า สองตัวบนเป็นในศูนย์ห้า แปดห้า ศูนย์เก้า แปดเก้า อ่าแคปหน้าจอครับ แล้วก็เราก็มาเบิ่งกันเลยครับ เลขดับหลักสิบบนนะครับมีศูนย์ สาม หก เดี๋ยวผมจะเขียนลงในเลขดับบนด้วยครับ หลักสิบ บน ศูนย์ สาม หก ของอาจารย์ท่านใดมีแน่นะครับ มีบ่ครับ ห้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดนี่เจ็ดเจ็ดมีนะครับ <coughs> ห้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเก้าแปดแปด เจ็ดเจ็ดมีนะครับก็สิเหลือห้าเจ็ดแปดเก้าแปดแปดนะครับเลขอาจารย์บรรดุ <coughs> ขอโทษนะครับ เลขอาจารย์เมืองใหม่วิ่งบนนะครับศูนย์กับห้า บนล่างนะครับคันหลักสิบบนก็สิมีศูนย์กับ มีศูนย์นะครับหลักสิบ ตัดออกได้เลยนะครับศูนย์ เลขทำเงิน วิ่งบนล่างเจ็ดกับหกนี่หกหลักสิบกับตัดออกได้นะครับ สองโตมีเจ็ดสองนี่ตัดทิ้งได้เลยนะครับ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสองเจ็ดสามตัดทิ้งนะครับ หลักแปดโอเคหลักเก้าโอเค นี่เขาก็ตัดออกแบบประมาณนี้นะครับ เลขอาจารย์อุบล เจ็ดห้าเจ็ดเก้าเก้าสองเก้าห้าหนึ่งห้าเก้า อืม อันนี้โอเค เลขอาจารย์ต้อยวิ่งบนล่างนะครับ สามกับห้า แต่หลักสิบไปบ่ได้เด้อครับเลขสาม เอาไปใส่หลักหน่วยได้นะครับ เลขอาจารย์เดี่ยวมีบ่ครับศูนย์ห้านี่ตัดทิ้งได้เลยครับ บนศูนย์ห้าตัดทิ้งนะครับ อ่ะ ช่องน้องพิงน้องเพลง Channel ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่กะ ที่ให้ติดตามสนับสนุนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ในนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการ หาแนวทางดีๆ มาฝากทุกท่านเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้การติดตามสนับสนุน สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะครับ สวัสดีครับ